สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่รักทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนคำราชาศัพท์กันนะคะ ในหมวดเครื่องใช้ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบอกความหมายของคำราชาศัพท์ หมวดเครื่องใช้ได้ คำราชาศัพท์จะแบ่งการใช้กับบุคคล 5 ระดับนะคะ คือ 1. พระมหากษัตริย์ 2. พระบรมวงศานุวงศ์ 3. พระสงฆ์ 4. ข้าราชการผู้ใหญ่ และ 5. สุภาพชนค่ะ คำราชาศัพท์ที่นักเรียนจะได้เรียนในวันนี้ เป็นคำราชาศัพท์เกี่ยวกับเครื่องใช้ที่อยู่ในห้องนอน ห้องแต่งตัว ห้องน้ำ ห้องครัว และห้องทำงานค่ะ ต่อไปเป็นคำราชาศัพท์ หมวดเครื่องใช้ในห้องนอนค่ะ พระยี่ภู่ หมายถึงฟูกหรือที่นอน พระแท่นบรรทม หมายถึงเตียงนอน พระบัญชร หมายถึงหน้าต่าง และลาดพระบาท หมายถึงพรมที่เป็นทางเดินค่ะ พระเขนย หมายถึงหมอน ผ้าคลุมบรรทม หมายถึงผ้าห่ม พระวิสูตร หมายถึงผ้าม่าน พระทวาร หมายถึงประตูค่ะ ต่อไปเป็นคำราชาศัพท์ หมวดเครื่องใช้ในห้องครัวค่ะ แก้วน้ำเสวย หมายถึงแก้วน้ำ ฉลองพระหัตถ์ช้อน ฉลองพระหัตถ์ส้อม หมายถึงช้อนส้อม และถ้าเป็นตะเกียบก็จะเรียกว่า ฉลองพระหัตถ์ตะเกียบค่ะ ถ้วยชามเครื่องต้น หมายถึงถ้วยชาม พระตะพาบหรือพระเต้า หมายถึงคนโทค่ะ ต่อไปเป็นคำราชาศัพท์ หมวดเครื่องใช้ในห้องแต่งตัวนะคะ ฉลองพระองค์ หมายถึงเสื้อ สนับเพลา หมายถึงกางเกง ฉลองพระบาท หมายถึงรองเท้า พระฉาย หมายถึงกระจก พระสาง หมายถึงหวี นาฬิกาข้อพระหัตถ์ หมายถึงนาฬิกาข้อมือค่ะ พระภูษา หมายถึงผ้านุ่ง เครื่องพระสุคนธ์ หมายถึงน้ำหอม เครื่องพระสำอาง หมายถึงเครื่องสำอางค่ะ กระเป๋าทรง หมายถึงกระเป๋าถือ รัดพระองค์ หมายถึงเข็มขัด พระกุณฑล หมายถึงตุ้มหูค่ะ พระธำมรงค์หมายถึงแหวน สร้อยพระศอ หมายถึงสร้อยคอ พระมาลา หมายถึงหมวกค่ะ ต่อไปเป็นคำราชาศัพท์ หมวดเครื่องใช้ในห้องทำงานค่ะ ฉลองพระเนตร หมายถึงแว่นตา โต๊ะทรงพระอักษร หมายถึงโต๊ะทำงาน เก้าอี้ประทับ หมายถึงเก้าอี้ค่ะ พระราชสาส์น หรือพระราชหัตถเลขา คือจดหมายค่ะ พระแสงปนาค หมายถึงกรรไกรค่ะ คำราชาศัพท์มีความเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เพื่อให้เราสามารถใช้คำราชาศัพท์ได้อย่างถูกต้อง มีความเข้าใจในการรับรู้รับฟังข่าวสาร เพื่อธำรงรักษาวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ และเพื่อเพิ่มความมีเสน่ห์ในตัวเรา เราจึงควรศึกษาเรียนรู้และจดจำให้ได้นะคะ คลิปหน้าเราจะมารู้จักคำราชาศัพท์ หมวดพระประยูรญาติกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ